สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ค่ะมีท่านหนึ่งสอบถามผอ.น้อยมานะคะว่าเกิดวันที่ 16 กันยายน 2506 ลงทะเบียนได้ในช่วงไหน ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมาว่าเกิดวันที่ 16 กันยายน 2506 ท่านสามารถไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขต ค่ะลงได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 จนถึงเดือนกันยายน 2566 ท่านสามารถไป ลงทะเบียนได้นะจ๊ะค่ะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ปิดเดือนธันวาคม 2565 เดือนเดียว นะจ๊ะ ค่ะแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพค่ะ ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 เป็นต้นไปซึ่งเป็นปีงบประมาณ 2567 นะคะค่ะก็คงจะชัดเจนกันแล้วสำหรับท่านที่สอบถามมา ค่ะเช็คตัวเองนะคะเช็คตัวเองดูว่ามีภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนไปที่นั่น ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะค่ะก็ คงจะชัดเจนกันแล้วสำหรับท่านที่สอบถามมาเอกสารหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่มีชื่ออยู่ในภูมิลำเนาสมุดหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมโดนปิดไปแล้วหรือยังไม่อยากให้เสียเวลา ค่ะบางท่านเอาเลขที่บัญชีที่โดนปิดไปแล้วมาให้พนักงานเจ้าหน้าที่ค่ะมาให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตอนลงทะเบียนนะคะเพราะในช่วงเดือนที่ท่านจะได้รับสิทธิ์กรมบัญชีกลางค่ะโอนเงินไม่สำเร็จโอนเงินไม่ได้ ค่ะท่านไม่ได้เสียสิทธิ์แต่ท่านเสียเวลานะคะท่านเสียเวลาเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะก็ คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมานะจ๊ะ 16 กันยายน 2506 ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ครบ 60 ปีในเดือนไหน เดือนถัดไปเป็นผู้ได้รับเบี้ยยังชีพกันนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมค่ะผ่านคอมเมนต์มาได้เลย หรือท่านที่ใดที่จะส่งวันเดือนปีเกิดค่ะ มาให้ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนได้ในช่วงไหนค่ะ ก็ส่งมาได้เลยนะจ๊ะค่ะ ก็ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ